ผลคำทำนายเมื่อคุณฝันเห็นดอกเฟื่องฟ้า หญิงชายใดฝันเห็นต้นเฟื่องฟ้าออกดอกเต็มพุ่มตำราท่านกล่าวไว้ว่าความฝันนี้คุณจะได้ทุกขลาภต้องฝ่าฟันความลำบากก่อนแต่ภายหลังจะมีโชคลาภตามมาพอสมควร ระวังคนในครอบครัวจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆไม่หนักหนาจะมีคนมาเล่าเรื่องราวความทุกข์ให้คุณเห็นใจและหวังจะให้คุณช่วยแก้ปัญหาให้ ระวังสัญชาตญาณกล้าได้กล้าเสียของตัวคุณเองที่จะทำให้คุณพลาดพลั้งได้ ด้านความรัก ไม่ว่าคนรักจะไปไหนจะต้องมีคุณติดสอยห้อยตามไปด้วยแต่ก็ไม่ไหวที่คุณจะแอบเจ้าชู้หวานเสน่ห์ไปทั่ว จะมีญาติผู้ใหญ่คอยเป็นแม่สื่อช่วยเหลือผลักดันให้คุณได้ลงเอยกับคนที่คุณชื่นชอบ สำหรับใครที่มีคนรักคู่ครองแล้วมีความเสี่ยงที่จะพัฒนาเป็นความแตกร้าวหรือต้องพลัดพรากจากกันในที่สุด ด้านการเงินการงาน คุณจะต้องวางแผนควบคุมเรื่องการเงินให้ดีช่วงนี้ประหยัดได้ก็จะดี การงานหนักหนาสาหัสเอาการต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจเต็มที่แล้วผลที่ตามมาคุณจะหายเหนื่อยแน่นอน คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องงานในอนาคตถ้าจะย้ายงานหรือเปลี่ยนงานหรือหางานใหม่ก็จะรู้ผลภายในเดือนนี้ เลขมงคลเด่นนำโชคได้แก่ 40 43 48 428 848 440 โชคดีร่ำรวยกันนะจ๊ะ รับชมและถูกใจและชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆก่อนใครกันด้วยนะครับ